มนุษย์เราต่างจากสัตว์สัตว์เขาอยู่มาโดยธรรมชาติคือเกิดมาโดยธรรมชาติดูธรรมชาติอะไรๆกไปตามธรรมชาติของเขาไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันตายเขามีธรรมชาติของสัตว์เป็นประจำตัวของเขาทต่งัมนุษย์เราไม่เหมือนสัตว์จึงต้องมีศาสนาเป็นเพื่องปกครอง ถ้าว่าจะเทียบแล้วก็เหมือนกับแปลนบ้านแปลนเรืนเอนนี่การผูกสร้างที่จะทําให้มีความแน่นหนามัม่นคงให้สวยงามในมาตรฐานต้องอาศัยแปลนเป็นสำคัญไม่่จะทำเอาแบบสูมสี่สห้าเหมือนอย่างสร้างวัตถุวตัตถุบรรดะเพราะอันนี้มันเป็นอีแบบหนึ่ง การสร้างให้ถูกต้องตามแบบแบแบแปลนแผนถังแล้วมันก็น่าดูมีความเป็นมนุษย์ที่เป็นอีกอย่างการที่จะสร้างมนุษย์ให้ถูกต้องกับความเป็นมนุษย์ซึ่งมีภูมิสูงกว่าสัตว์จึงต้องอาศัยาศาสนาซึ่งเป็นเหมือนกับว่าแปลนชี้แนวทางให้ประพฤติปฏิบัติ ความเป็นอยู่ของคนหมูงมากเพราะมนุษย์เราอยู่ลําทังคนเดียวไม่ได้อยู่ที่ไหนก็ต้องมีหมู่มีพวกมีเพื่อนเป็นธรรมดาตั้งเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นตําบลหมู่บ้านอำเภอจังหวัดจะอยู่โดดเดี่ยวโดยลทาทังไม่ได้เพราะมนุษย์เราขี้ขครดเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วถ้าหากไม่มีกฎหมายบ้านเมืองไม่มีสิ่งทมเป็นเครื่องปกครอง ความเห็นแก่ตัวก็ไม่มีอะไรจะเกินหน้ามนุษย์เนห่ะสำคัญเมื่อความเห็นแก่ตัวมากการแสดงออกแห่งความเห็นแก่ตัวก็ต้องเป็นการกระทบกระเทือนเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันเพราะไม่มีศาสนาไม่ทราบว่าอะไรผิดอะไรถูกเมื่อได้ย่งใจแล้วก็เป็นที่พอใจของตนเรียกว่าสร้างความทุกข์ความลำบากให้แก่ผู้อื่น เพื่อความสุขสำหรับตนเองซึ่งไม่ถูกกับลักษณะของมนุษย์ผู้มีความฉลาดนั่นเลยการมีศาสนาก็คือการมีการเทียบเทียมทดสอบในเพื่อนมนุษย์ด้วยกันว่าอันใดถูกอันใดผิดอันใดถูกใจเราผิดใจคนอื่น อะไรเป็นความกระโตกระเทอนนะอโตระเทอนนี่เราหมายถึงส่วนรวมคือหมายถึงทั่วทั่วไปต้องมีคนหมายบ้านเมืองและศีลธรรมเข้าเป็นเครื่องปกครองในเช่นนั้นโลกก็ร้อนศาสนาจึงเป็นความจำเป็นที่หมู่มนุษย์ต้องนับถือกัน คนนั้นถือศาสนานั้นถือศาสนานี้ย้อนแยวตั้งแต่เป็นเครื่องปกครองให้คนมีความร่มเย็นต่อกันนั่นเองนี่เราก็มีพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องเทิดทูนเป็นรั้วกั้นของใจเป็นพึดของใจเป็นหลักของใจใมีความมนุษย์น้อมถึงพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ การอันลึกถึงพระพุทธเจ้ารลึกถึงศาสนากับการอันลึกถึงตนก็มีส่วนเท่าเกันเมื่อลึกถึงศา,าสนาศาสนาท่านสอนว่าอย่างไรก็สอนลงมาที่เราก็เป็นเหตุให้รู้สึกตัวเราว่าอันใดถูกอันใดผิดเราก็ได้ระพุติปฏิบัติตามนั้นศาสนา,ามีหลายชั้น ตามพื้นเพของจิตใจผู้ปฏิบัติมีสูงมีต่างและมีสูงสุดตามแต่ความสามารถของผู้จะผู้ปฏิบัติได้มากน้อยเพียงไหนอย่างน้อยเรามีศีลห้าเราก็ยังดีมีความร่มเย็นเป็นสุดจากนั้นผงม,มีการเจริญเมตตาทอน,นาการทำบุญให้ทาน เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของมนุษย์และต้องทําทั้งนั้นเป็นกิจกรรเป็นสําหรับมนุษย์ที่อยู่ด้วยกันเป็นจํานวนมากและต้องมีการสงเคราะห์สงหาซึ่งกันและกันและมีความเห็นอ,อกเห็นใจให้ความเป็นใหญ่ให้สิทธิแก่กันและกันโดยสมบูรณ์ต่างคนต่างให้สิทธิต่างคนต่างให้ความเป็นใหญ่ในเขาและสมบัติของเขาเป็นธรรมดาเส่นเดียวกับเราเราเส้นเดียวกับเขา เมื่อเป็นชนันต่างคนก่อต่างไม่น่วงล้าเสจแดนซึ่งกันและกันก็มีความเป็นสุขการกระทวนจิตใจเป็นสิ่งที่กระทวนมากเสียหายมากยิ่ยงกว่าสมบัติที่เสียไปสมสมบัติอันใดที่เป็นของใครในสูญหายไปเพราะการโจกการลักการขโมยหรือการปล้นการปีอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นสิ่งที่กระเทือนจิตใจมากแต่พอ,อย่างยิ่งการต้นการขี้มีเป็นส่วนใหญ่มากทีเดีวยวการขโมยนันเป็นอีกอย่างสมบัตินั้นก็ไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่สาคัญที่คุณค่าของใจไม่เกิดความกระทบกระเทือนและเสียหายไปมากมายอันนี้ท่านรักษาทั้งสองอย่างคือรักษาทั้งสมบัติด,ด้วยรักษาทั้งด้านจิตใจของกันและกันด้วย มีหมายถึงศีลอันใดก็ตามเกี่ยวกับศีลห้านี้มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกันกับเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันด้วยกันทั้งนั้นถ้าต่างคนต่างม,มีศีลห้านี้ด้วยกันแล้วร่วมเย็นเป็นสุขผู้ที่ไม่เข้าใจศาสนาก็เห็นว่าศาสนาไม่จําเป็นไม่สําคัญ คือเราไม่เห็นความสําคัญของสิ่งต่างๆและของตัวเองนั่น,น,นแหละถึงได้เห็นว่าศาสนามาเป็นของสําคัญแต่เรายังเห็นว่าเราเป็นมีความสําคัญเห็นคนอื่นมีความสําคัญเช่นเดียวกับเราแล้วศาสนาก็เป็นความสําคัญเพราะสอนให้คนเห็นความจริงความสําคัญด้วยกันทั้งนั้นการเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา นี่กเป็นบุญยราบของเราที่มาได้พบศาสนาเลยนะนะั่นแหะมันมีจํานวนไม่น้อยมีมากมายกายกองไม่ทราบว่าพุทธเป็นยังไงทำเป็นยังไงสงฆ์เป็นยังไงสาระอันสาคัญของจิตใจไม่มีเลยพออยู่ไปวันหนึ่งกินไปวันหนึ่งนอนไปวันหนึ่งอาศัยด้านว,วัตถุพลให้เพลินไปวันหนึ่งวันหนึ่งจิตใจหาสิ่งที่จะสุนชาบ ถึงบำรุงไม่มีเลยก็แสดงว่าขาดหลักอันสำคัญไม่น้อยเพราะฉะนั้นการยมกันทางด้านวัตถุจนลืมทางด้านนมามธรรมคือาศาสนาคือาศาอสนา,าที่ทางจิตใจยึงเป็นความเดือดร้อนเพราะไม่สม่ำเสมอด้านวัตถุก็ทำเพราะกายของเราก็เป็นวัตถุต้องอาศัยวัตถุเข้ามาเยียวยารักษา ร่างกายของเราอยู่ได้ด้วยวัตถุเป็นบ้านเรือนเป็นต้นจิตใจของเรามีความร่มเย็ยนได้ด้วยศีลด้วยธรรมจึงควรมีศีลมีธรรมคือคุณงามความดีที่เราจะพรงอบรมสั่งสมขึ้นให้มีมากๆเพื่อจิตใจจะได้มีหลักฐานเป็นเครื่องยึดถึงชื่อว่าจําเป็นด้วยกันทั้งสองอย่างแต่เพราะอย่างยิ่ง ใจเป็นสิ่งสำคัญมากควรจะมีหลักยึดของใจเพราะใจวอกแวกควอนแคล่เนื่องจากหาหลักยึดไม่ได้ถึงสิ่งภายนอกจะมีสมบูรณ์บริบูรณ์ยงไรก็ตามจิตใจเมื่อขาดคุณงามความดีขาดสิ่งทำเป็นเครื่องอบรมเป็นเครื่องทำให้ชุ่มเย็นแล้วจิตใจก็ร้อน ร้อนทั้งทั้งที่มีความรู้ความฉลาดร้อนทั้งทั้งที่มีสมบัติมากร้อนทั้งทั้งที่ททอะไรเราก็ไม่อดอยากขาดแคลนทางด้านวัตถุแต่ความร้อนข้องใจจะร,ร้อนอยู่ไม่ลดละเพราะขาดอาหารภายในใจขาดเครื่องบำบุงภายในใจใครจะมีความเฉลียวฉลาดยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าในโลกทั้งสามนี้ปรากฏว่าไม่มีเลยพระพุทธเจ้าทรงทราบ ความจําเป็นทั้งสองอย่างคือทางด้านวัตถุที่เกี่ยวกับร่างกายทางด้านนา,ามธรรมคือพิจานาาความดีที่เกี่ยวกับจิตใจโดยเฉพาะทั้งปัจจุบันอนาคตทรงทราบโดยตลอดทั่วถึงเพราะนั้นจึงต้องสั่งสอนบรรดาตัดให้ทราบทั้งสิ่งภายนอกทั้งสิ่งภายในคือใจทั้งปัจจุบันทั้งอดีตที่ผ่านมาแล้วทั้งอนาคตที่จะเป็นไปข้างหน้าซึ่งเป็นเรื่องของจิตใจโดยตรง อดีตที่ผ่านมาแล้วก็ได้แจ้ความเกิดแจ่เจ็บตายมาในภพนั้นๆั้นจนมาถึงปัจจุบันในฐานะที่เป็นอยู่เวลานี้ความสุขความทุกข์ก็าบ้ันอยู่ตามเหตุปัจจัยที่มันหมุนอยู่เสมอให้เกิดสุขบ้างทุกบ,บ้างดังที่เราะทกันอยู่เวลานี้ในอนาคตที่จะเป็นไปข้างหน้ามีอะไรเป็นหลักของจิตใจที่จะสืพบพพสืชาติไปด้วยไปได้ด้วยดีมันมีความทุกร้อน พระพุทธเจ้าเขาทรงทราบและทรงสั่งสอนให้บำเพ็ญสาระอันสําคัญคือพึงวางผดีไว้สําหรับใจใจจะได้มีความร่มเย็นเป็นสุขจะเกิดในภพใดชาติใดก็เป็นสุขคติสุขคติสุขโตไม่ว่าจะเป็นศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดที่ทรงสั่งสอนไว้ในโลกในยุคนั้นมา ทรงสั่งสอนเป็นแบบเดียวกันในโอวาตปาติมโมท่านสอนว่ายยอๆะๆยอสัพปะปะาวัษาอาการนังการไม่ทำชั่วอันจะให้เกิดความเสียหายทั้งวปวงหนึ่งกุญจส,สู้กุยจะสู้ประซึมประธาหรือคุยจะสู้ประสท่ำประดาการยังกุศสนคือความชลา ในทางที่ชอบให้ถึงพร้อมหนึ่งสกิจตปปโยปรปะนงงังการทำจิตให้ปร่งใสหรือบริสุทธิ์มีหลักใหญ่ของาาาาศาสนาเจตังมุธานัสสาสนังนี้เหล่านี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งปวงหรือทั้งหลายมีหลักใหญ่ของศาสนาท่านสอนเป็นแบบเดียวกันทวกิเลสหรือสัตว์โลก เป็นชนิดเดียวกันมีความทุกข์ความลำบากมีกิเลสทัญหาเป็นเครื่องผูกพันเป็นเครื่องร้อยรัดภายในจิตใจให้เกิดความเดือดร้อนมุ่นายเช่นเดียวกันการสั่งสอนธรรมจึงต้องอาศัยเรื่องของสัตว์โลกเป็นต้นเหตุที่จะสั่งสอนอยังไงถึงจะถูกต้องนี่เวลานี้เราทุกคนถ้าหากว่าไม่มีหลักจิตใจ เราก็ไม่แน่ใจในตัวเองอยู่ตลอดเวลาลว่าหากตายแล้วจะไปยังไงจะไปสุขไปทุกข์ไปคติใดจะเกิดเป็นพบอะไรบ้างเป็นสัตว์หรือบุคคลชนิดใดเราไม่อาจทราบได้การไม่อาจทราบได้นี้เราก็ไม่ควรเสี่ยงต่อความไม่ทราบได้อยู่เสมอไปจึงควรสร้างความแน่ใจ ให้มีภายในตนการสร้างความแน่ใจก็คือสร้างจะด้วยหลักธรรมของพระเจ้าอะไรจะเป็นที่แน่ใจก็คือความดีการให้ทานการรักษาศิลการเจริญภาวนานี่เป็นสิ่งที่แน่ใจสำหรับใจอย่างยิ่งไม่มีสิ่งใดอื่นที่จะแน่ใจไปยิ่งกว่าความดีนี้เป็นเครื่องประกันความดีนี้มีอยู่ภายในจิตใจใน จิตใจนั้นเรียกว่าประกันตัวได้เพราะความดีเป็นเครื่องประกันเราจึงสร้างความแน่นอนไว้ในจิตเสียตั้งแต่บัดนี้จะให้เสียวเวล่เวลาที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งคนทั้งชาติให้ล่วงเลยมาเป็นเวลาหลายปีหลายเดือนโดยไม่คิดอ่านใต่จองอะไรเลยในสาระสาคัญที่เป็นคุณสมบัติของจิตอันนั้นไม่สมควร สิ่งจงควรอย่างยิ่งก็คือเราพยายามทําเสียตั้งแต่บัดนี้ไม่มีใครที่จะพูดให้เป็นที่เชื่อถือและถูกต้องมั่นยามง่าย,ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าคนพูดกันทั้งโลกมีความรองแสงไปไเรื่อยส่วนมากพูดด้วยความสุ่มเดาไม่ค่อยไม่ได้พูดด้วยความจริงจังออกมา เพราะต่างคนต่างไม่รู้จริงเห็นจริงจะเอาความจริงมาพูดอย่างอาถารได้อย่างไรส่วนพระพุทธเจ้าในคาทุกบททุกบาทที่ประทานวันนี้วนแล้วตั้งแต่ทรงทราบโดยเหตุดยผลไปจักพระทัยแล้วจึงได้นํามาสั่งสอนสัตว์โลกคําสั่งสอนนะั้นจึงเป็นที่แน่ากาได้ผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระ องศ์ไว้จึงเป็นผู้แน่ใจในตนเองไปเรื่อยๆจนกระทั่งแน่ใจที่สุดหาที่สงสัยไม่ได้เลยเมื่อถึงขั้นแน่ใจแล้วเป็นอย่างนั้นนี่แหละความดีเป็นที่แน่ใจได้อย่างนี้สําหรับผู้ปฏิบัติบําเพ็ญเพราะว่าคำดังสอนจึงเป็นที่แน่ใจสําหรับโลกทั่วๆไปถ้าไม่มีมารเข้าบดบันนานใจ ตัวเห็นสิ่งที่แน่ใจนั้นว่าเป็นของไม่แน่ใจไปเสียสิ่งที่เป็นทิ่เป็นพานั้นเข้าใจาเป็นของดีเรียกว่าออกมาปมเผาผานตนเองนั้นเขามันมีอะไรช่วยได้เรียวกว่ากรรมของสัตว์เราทั้งหลายทราบอยู่ด้วยกันว่าดีชั่วบาปบุญนรกสวรรค์นีพผ่านเป็นของมีมาดั่งเดิม ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เศษสรรขึ้นมาเฉยๆเป็นสิ่งที่มีมานั่งเดิมแล้วพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนตามสิ่งที่มีอยู่ดั้งเดิมไม่ใช่จะมาเรื่อมมาถอนมาปรุงมาแต่งเอาใหม่ทัทง้ทงๆที่สิ่งนั้นไม่มีแล้วมาปรุงแต่งให้มีอย่างนี้ไม่มีในโอวาทคาสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสิ่งคาว่าบาปก็หมายถึงความเศร้าหมองผลก็คือความทุกข์ถ้าว่าว่ามันไม่มีทันโลก แต่ละรายรายมีความทุกข์ประจักษ์ตนหนึ่งเพราะอะไรคุณเป็นทุกข์ก็เพราะสาเหตุกกคือกรรมเมื่อโลกนี้ยังมีการทํากรรมอยู่ราบใดไม่ว่าฝ่ายดีฝ่ายชั่วผลจะพุณแสดงให้เห็นอยู่เสมอว่าเป็นสุขเป็นทุกข์เรื่อยๆไปหากเราจะลบล้างกรรมเราก็ต้องลบล้างการกระทําของเราลบล้างบุญลบล้างบาปลบล้างการกระทําของเรามีเท่านั้นเป็นที่ลบล้างอย่างอื่นไม่สําเร็จรรมนรก นันก็เป็นสถานที่อยู่ของสัตว์ผู้อยากช้าลามุกถวคนเป็นสถานที่อยู่ของผู้มีความดีเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วเช่อนอย่างเรือนจําเป็นสถานที่อยู่ของไข่ในโลกนี้ก็ยังมีเรือนจําเป็นสถานที่อยู่ของไข่สถานที่ดีกว่านั้นก็มีเยอะอย่างที่เราเห็นนอกจากเรือนจําไปแล้วก็ดีๆกันลินแต่นั้นไม่ได้ถูกกักขงังไม่ได้ถูกทําโทษทํากรรมอะไรมันต้องบังคับบัญชาแบบนักโทษ เราก็เห็นกันดูเพียงโลกนี้เราก็เห็นทําไมโลกอื่นจะไม่มีเ่อโลกนี้มีโลกอื่นก็มีวันนี้มีวันอื่นก็มีเนี่ยมันเป็นของคู่เคียงกันมาอย่างนี้แต่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นที่จะมีเพียงอะไรก็าตามสายตาเราสั้นเพียงจะมองดูฝั่งดูฝั่งดูหนามมันกันยังไม่เห็นมันไปเหยียบเอาจนได้หัวต่อเดินเดินไปมันกันยังไม่เห็นโดนเอาจนได้จนเท้าแตกเนี่ยที่ดูสิ ขนาที่โดนขนาที่เหยียบเราก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งนั้นไม่มีแต่ความไม่มีนั้นลบล้างกันได้ไหมเวลาเดินไปเหยียบปอเนี้น้ำปักด้วยปักมันก็ปากเพราะสิ่งนั้นมีอยู่ไปเหยียบขูมันก็ปากไปโดนหัวตอกระเท้าแตกจนได้ท,ทั้งทั้งริ่ว่าหัวต่อไม่มีนี่แหละเราคิดดูขาตาเรามัน,นสั้นๆอย่างนี้ะเพียงแต่มองดูหัวแม่เท้าของตนมันก็ยังไม่ทั่วถึงยังต้องโดนขวากโดนน้า รุมหัวต่อจนได้แล้วยิ่งสิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้เป็นของละเอียดมากมากก่ากองเป็นวิสัยของผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉลียวฉลาดมียานที่จะยังทราบตามความริงอันละเอียดทั้งหลายเหล่านี้เท่านั้นไม่ใช่ฐานะของคนอย่างพวกเราเราท่านๆนี่จะมองเห็นกันนี้่การเชื่อ เราจะเชื่อคนตาดีหรือเชื่อคนตาบอดเราจะเชื่อคนโง่หรือเชื่อคนฉลาดนี่สำคัญเราจะเชื่อคนมีธรรมหรือเชื่อคนจามโกหกพระพุทธเจ้าเป็นคนจามโหกหกที่เป็นจามตระัะถ้าเชื่อคนตาบอดก็ต้องโดนไม้เรื่อยๆไปเพราะคนตาบอดจะไม่ได้เดินตามทางชนนั้นโดนนี้ไปเรื่อย ตามภาษีภาษาขอตาไม่เห็นแต่คนตาดีแล้วไม่โดนนอกจากจะเผลอตัวไปหรือประมาทดังที่ว่านี่ไปเหยียบามเหยียบนามเนี่ยคนตาดีเหยียบได้ในขณะที่เผลอขณาที่ไม่เห็นแต่คนตาบอดนี่เห็นไม่เห็นก็ไม่ทราบละเพราะมันมืดอยู่นั่นตลอดเวลอาอะไรมาผ่านหน้าเป็นเอากันทั้งนั้นไม่ถอยแบบโดนด่าชนด่าไปเลยเพราะไม่เห็นจะทำไง การเกิดของสารโลกมันก็เกิดดาไปเลยอย่างนั้นเหมือนกันเพราะไม่เห็นไม่ทราบแลแ้วกรรมจะพาไปกรรมจูงกรรมลากไปไหนถุดไปไหนลากไปไหนมันก็ไปเราไม่มีอำนาจไม่มีกำลังที่จะปราบฝืนกรรมทั้งหลายได้กรรมต้องเป็นผู้ถุดลากไปถ้าเป็นกรรมชั่วมันก็ถุดลากไปเข้าตาเข้ารกตกเหวลงบ่อไปองอย่างนั้นตกนรกอเวกีไป หากำนีก็พยุงส่งเสริมให้ไปในทางที่ดีก็เหมือน,นพวกเกิดที่เกิดไม่รู้เรื่องรู้ราเกิดไม่มีความสามารถอ่านรูปเ้ื่อยานเนี่ยมันแบบเกิดดะดะไปเลยสุขจะมีทุกขจ์ขจะมีอะไรไม่ทราบว่ามันจะมีมาเมื่อไหร่แม้แต่มาเกิดนี่ก็ยังไม่ทราบว่าม,มาจากพบอะไรที่ดูเราเป็นนักพบ นักชาตินักเกิดนักาตายอยู่แล้วยังไม่สามารถที่จะทราบเรื่องของตัวเองได้เราจะพูดไปถึงข้างหน้าอะไรอะไรที่จะเป็นเครื่องให้เราเป็นที่แน่นอนใจเราจรงควรสร้างเสียตั้งแต่บันี้การไปแบบสุมๆเดาๆเปิดแบบสุนๆเดาๆทั้งๆที่ไม่แน่ใจใตัวเองความเป็นอยู่ก็ไม่แน่ใจในี้เราจะพยายามอยู่กับ หรือนอนใจอยู่กับสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ถูกสมกับมนุษย์เป็นผู้ชละดนะคือไม่สมเหตุสมผลกันแต่ขพออย่างยิ่งการผิดกทำดีความเจริญชนะขึ้นภายในใจด้วยกิจตภาวนานี่เป็นสิ่งสำคัญมากอาจมองเห็นได้คำว่าบาปบุญนรกสวรรค์นิพิพาน อาจมองเห็นหน้าด้วยจิตตะพวนาของเรามากน้อยต่างกันเท่านั้นบุญที่ไหนมันก็ทราบทราบวิธีจิตที่มีความเย็นสบายมีความรุ่มร้อนเกิดมาเมื่อไรอหร่เพราะสาอันรก็ทราบนี่ทราบบุญทราบบาปนรกสวรรค์ก็ทราบทราบทั้งอิภายในจิตใจทราบท,ทั้งที่จะไปข้างหน้าก็ผู้นี้เป็นผู้พาไปไปสู่สถา,านที่ใดเนี่ยคนทั่วมันก็ไปเข้าเรือนจํามอะไเนี่นย จิตที่ชั่วมันก็ไปลงนรกแน่มันก็ผิดกันที่ไหนมันก็นเหมือนกันมันชราอยู่ภายในใจเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปสิ่งที่ปิดบงังจิตใจค่อยหมดไปจางไปจางไปความว่างกระจ่างแจ้งสามารถที่จะมองเห็นในสิ่งต่างๆได้โดยลําดับน้ะจนเต้นภูมิของจิตฉะนั้เกิดท,ที่ไหนก็ทราบอยู่ในฐานะของจิตในขั้นภูมิของจิต จะไม่เกิดก็ทราบตามขั้นภุมิของจิตว่าหมดเชื้อแล้วไม่มีทางที่จะเกิดต่อไปอีกแล้วก็ทราบเมื่อถึงขั้นจะทราบล้วปิดไม่อยู่เ <Yeah. S 1> นี่ยทั้นจงสอนให้อบรมจิตจิตนี้เป็นตัวรู้ตัวฉลาดแหลมคมมากถ้าสอนให้แหลมคมถ้าอบรมให้แหลมคมมีความเฉลียวฉลาดมีความสามารถมากกว่าสิ่งใดในโลก ลต่เราไม่ได้อบรมตั้งสอนจ,จิตจึงเป็นเรื่องอาภาพัพจย็นจิตอาภาัพอยู่ตลอดเวลาเดินเดินนั่งนอนอาภาัพทางนั้นเพราะสิ่งอาภาัพมันปกป,กปิกำบังมันเนียมหนาเหนือกว่าจิตกิเลยกลายเป็นของอาภาัพไปตามๆกันจึงต,ต้องอลงสติปัญญาในจิตมีความสงบร่มเย็นเพ,พียงสงบภายในใจเราก็เห็นคุณค่าของใจ สงบม,มากก็เห็นมากรู้มากเข้าใจมากแล้วผิดทางปัญญาพิจารณาดูในโลกกระถาตันนี้มันไม่มีอะไรที่จะควรเพิเพลึนลงอะไรไปนักหนาเดินไปนะก็มีปิดตาก้าั้งสัตว์ทั้งเขาทั้งเราเต็มปดน้าน้จังทุกข์ของนาตาเข้าในบ้านก็ยินบบนออกนอกบ้านก็ยุบบนเข้าเมืองก็ยุนบน เจอไปทุกแห่งทุกหนเรื่องความทุกข์ความทรมานของสัตว์ของคนมีอยู่ทุกแห่งท,ทุกแห่งทุกหนตำบลหมู่บ้านเราจะสงสัยที่ไหนถ้ามีความสุขความสบายไม่ต้องมีอะไรมาก่อกวนวุ่นวายให้รับความทุกข์ความลำบากนอกจากเราสร้างจิตใจของเราให้มีความแน่นหนามั่นคงขึ้นด้วยศีลด้วยธรรมเท่านั้นเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยร้ายทุกอยู่ที่ไหนก็ไม่มีอะไรมากวนอันนี้เป็นจุดสําคัญมากเมื่อสร้างอันนี้ให้เต็มภูมนะิแล้ว มันก็เย็นคิดว่าสถานที่นั่นเป๊งไงสถานที่นี่เป๊งไงเพราะความเย็นอยู่กับเจ้าของความสูงอยู่กับเจ้าของหลักหลักใหญ่อยู่กับเจ้าของแล้วก็ไมศาสตรจะไปหาตะคุกเงาที่ไหนกันตัวจริงมันอยู่กับเราเรารู้อยู่เห็นอยู่ครองอยู่ด้วยแล้วเราจะไปจะคลุกเงาหาอะไรนี่แหละธนว่าการสร้างตัวทางด้านธรรมะสร้างตัวอย่างนี้สร้างตัวทั้งโลกกับดังที่เรา สร้กากันอยู่แล้วสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการฝนขวายในหน้าที่การงานทำมาหากิงทีนนี้ครัพย์หมบัติเพิอมพรนีกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะสร้างภา,ายในก็คือสร้างจิตใจของเราให้มีหลักมีฐานมั่นคงให้รู้สิ่งดีสิ่งชั่วพยายามแก้ไขตัดแต่งกันไปโดยสม่ำเสมอจนกระทั่งจิตมีความเชื่อถือตัวเองได้มีความแน่ใจได้ ยู่ไหก็เป็นหลักเป็นเจนินมีความสุขความสบายตายแล้วก็เป็นศ่ผู้มีหลักใจิตใจเป็นอย่างนี้คนเราถึงจะเป็นคนเหมือนกันก็ไม่เหมือนกันในความรู้สึกจิตว่าจิตเหมือนกันก็ต่างกันในฐานะสูงต่ำของจิตความโง่ความฉลาดผิดแตกกันอยู่มาก ว่าเป็นประตามบุญตามกรรมตามนารวาสนามองเห็นกันไม่ได้มิอยู่อย่างลึกลับภายในจิตใจพยายามสร้างตัวให้ดีสร้างให้มีความแน่นหนามัน่นคงให้เห็นประจักษ์ทำพระพุทธเจ้าสอนให้รู้ให้เห็นประจักษ์ในสิ่งที่มีอยู่รู้อยู่แก่สิ่งที่มีอยู่รู้อยู่อันไม่ดีนี้ ก็จะปรากฏสิ่งที่มีขึ้นมารู้ขึ้นมาภายในจิตใจอันเป็นความดีองทำให้ใจสงบลองดูใจสงบกับใจไม่สงบผิดกันอย่างไรมัง่งความสงบของใจเกิดขึ้นมากน้อยความสุขเราไม่ต้องถาม พราะปราศจากสิ่งก,อก่อควาในเวลานั้นจะมีความสุขเบาไปหมดทั้งใจมนะาลองหน้าจนไม่ตาขุดว่าก,กายมีในความรู้สึกเลยแล้วแต่ความรู้ล้วนเหมือนอยู่อวากาศลรืเหมือนหยุอาา่อากาศกลางหาวไปอย่างนั้นนั่นแหละจิตสบายจิตปล่อยวางทั้งหมดในขณะนั้นมีคือสงบเต็มที่เป็นไม่ทราบว่าตนอยู่ที่สูงที่ต่ำและอยู่ในที่เช่นไหน นั่งอยู่หรือนอนอยู่ไม่สนใจทั้งนั้นตากดแต่ความรู้ล้วนๆซึ่งไม่มีรูปไม่มีลักษณะอะไรตากดเลยเป็นแต่ความรู้ล้วนๆถ้าว่าจะพูดลักษณะก็มีแต่ความสว่างสวายตากฏอยู่ภายในตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่อัศจร,รย์ผิดกับสิ่งทั้งหลายที่เคยผ่านมาในโลกนี่มีความสงบมากความสว่างความสุขมากอย่างนี้ผิดดวงนี้แหละ ดวงมืมดดำที่เราตำหนิอยู่ทุกวันนี่แหละเพราะความมืดดำนั้นไม่ใช่จิตทันสิ่งปิดบังต่างหากเหมือนแร่งไฟฟ้าเราเนี่ยเราเอาแก้วครอบดำดำมาใส่พี่มันก็ดำเอาแดงมาใส่ก็แดงเอาขาวใส่มันก็ขาวเนี่ยไฟมันเป็นไฟอย่างนั้นแหละจิตก็เป็นจิตอยู่อย่างนั้น แต่ว่าสิ่งที่ดําสิ่งที่มัวหมองเขาไปแทรกไปป,กป,กปิดกําปิดกำลังตามันก็เหมือนว่ามันเข้ามันหมองมันดําไปหมดความจริงก็คือสิ่งน,นั้นทำให้ดำชนะสิ่งนี้ออกแล้วจิดก็สว่างสวสายออกมาจนกระทาั่งถึงเต็มที่มันมอะลาติดข้องในโลกธาตุ่านทะลุไปหมดนะอะไรจะแหลมผมมีกว่าใจถึงขั้นเนื้อหน้าเนี้อหน้าอย่างนั้น สาระสำคัญจึงมีอยู่ใจนี้เท่านั้นพยายามบำมุงนี่แหละเชื่อที่จะไปเกิดพบหน้า,ากับคุยใจตรงนี้นพยายามสร้างให้ดการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรอเอาละปิดกันที่พอดีหมดจัดนะจัด